สวัสดีครับผมช่างฮาร์ทนะครับวันนี้มารีวิวครับผมตัว notebook นะครับตัวนี้เป็น E15 นะครับผมอาการเสียที่เจอก็คืออาการมันเปิดติดแต่ภาพไม่ขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ผมทำการซ่อมตัวเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วก็จะมาสรุปนะครับว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับสำหรับตัวThinkPad ตัวนี้นะครับผม ก็อาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับก็ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะทำการ รีเซ็ตค่า BIOS ก่อนก็คือทำการแฟลชตัว BIOS นะครับก็คือ BIOS ตัวนี้นะครับเราจะทำการแฟลชตัวนี้ก่อนนะครับพอแฟลชเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับก็ ใช้ไฟล์ที่เป็นชื่อไฟล์ clearme นะครับก็โหลดจาก ViennaFix ได้นะครับผม ViennaFix ก็มีพวกไฟล์ BIOS อะไรพวกนี้หมดเลย แล้วก็จุดหนึ่งที่เจอนะครับก็คือมันจะมีพอดีไปเช็คดูจากรูปบอร์ดเนี่ยพอดีใน ViennaFix มันจะมีพวกรูปบอร์ดด้วยเราก็มาเจอว่าตัว Diode ตรงนี้มันหายไปนะครับก็หาตัว Diode มาใส่นะครับ ก็ทำให้เครื่องสามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะต่อขั้วแบตเตอรี่แล้วก็เปิดดูนะครับพอดีตัวนี้ลูกค้าเขาถอดฮาร์ดดิสก์ออกไปแล้วก็ตัว M2 เนี่ยเหมือนจะไม่ได้ลงตัว Windows ไว้นะครับ มันก็ทำให้ มันเข้าหน้า BIOS ได้นะครับแต่ว่ามันไม่มีตัว Windows อยู่นะครับ มันก็ คือก่อนหน้านี้นะครับที่มาเนี่ยนะครับก็จะไม่เปิดไม่ได้เลยนะครับก็คือเหมือนไฟตัว power on ตรงนี้มันขึ้นแต่ว่าภาพมันไม่ออกนะครับตอนนี้ใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับงานซ่อมตัว notebook ตัวนี้นะครับเป็น ThinkPad E15 นะครับผม เดี๋ยวผมก็ขอปิดเครื่องแล้วก็จะประกอบฝาหลังนะครับ ขอบคุณมากครับคุณนิว ใช่ครับผมช่วงนี้เริ่มซ่อมตัว notebook ครับผม แล้วก็ประกอบนะครับ โอเค ขอบคุณคุณนิวมากครับ ตรงนี้เริ่มมาซ่อม notebook นะครับผม ช่วยกัน บุ๋มเข้าไปเลย กรอบ โอเคนะครับ สำหรับ notebook ตัวนี้ก็เรียบร้อยครับ สรุปงานได้นะครับเปิดติดขึ้นมาแล้วนะครับผม โอเคครับก็สำหรับเครื่องนี้ ก็โดยสรุปประมาณนี้นะครับ1ทำ bios นะครับ2ก็คือมีอุปกรณ์ที่มันหายไปนะครับ เราก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ เอาไว้เดี๋ยวถ้ามีงานอะไรใหม่ๆมาก็เหมือนเดิมนะครับมาอัปเดตกันนะวันนี้ยังไงขอบคุณคุณนิวมากนะครับเป็นสรุปงานสั้นๆนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม